สวัสดีนะคะเพื่อน วันนี้บีจะทอดแคบหมูนะเพื่อนบีจะตำถั่วแต่ว่าบีจะหากับแกล้มก่อน <laughs> พูดกับแกล้มเหมือนคนขี้เมานะ <laughs> หาของกิน กินกับนะเพื่อนนะกินเฉยๆมันไม่อร่อยอันนี้คือหนังหมูนะเพื่อนนะที่บีเอามาแช่ไว้ในน้ำมัน นะเพื่อน ที่บีตากให้มันแห้งแล้วบีก็แช่ไว้ในน้ำมัน ตอนนี้บีจะทอดแล้วนะเพื่อนนะ ไปกอดกันทำไมเนี่ย อันนี้มันกอดกัน เป็นไงเพื่อนฟูดีไหมคะแคบหมูน้องบีโอ้ กินกับตำถั่วนะเพื่อนนะ ฟันไม่ดีแต่บีก็ชอบกินไอ้ของพวกนี้นะไม่รู้ทำไมนะ หมดยังหมดแล้ว โอ้โหฟูดีจังเลย เรียบร้อยนะเพื่อน ตอนนี้ก็ไปตำถั่วนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาตำถั่วกันนะเพื่อนนะ ตำกับพื้นนะคะเพื่อนใส่พริกลงไป เรามีกับแกล้มแล้วนะคะ ใช้มือเลยนะเพื่อน นี่ สะเทือนไหมคะกล้องสะเทือนไหม ฟันดีไม่ดี <laughs> ฟัน ดี ใส่โทมาเทนลงไป ฉลองครกใหม่นะเพื่อนอันนี้ครกที่บีซื้อมาบียังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย เปิดซิงเปิดซิงนะเพื่อน คือว่ามาตำข้างล่างเพราะว่าคราวที่แล้วตำข้างบนใช่ไหมเพื่อนแล้วมันคว่ำตกมามันเลยแตก <laughs> ก็เลยมาตำข้างล่างนะคะเพื่อนนะ ใส่มะนาว ที่นี่ก็มะนาวเหลืองนะเพื่อนเนาะ อืม เวลาบีตำถั่วนะคะเพื่อนบีจะชอบใส่กะปิ ตำถั่วใส่กะปิแล้วมันอร่อยนะเพื่อนนะใส่ไปนิดนึงอันนี้กะปิย่างใส่ลงไป อันนี้ มีน้ำมะขามเปียก คน น้ำตาล โอ้โหน้ำตาลแข็งมาก น่าสงสารเนาะทรมานเวลาใช้เนี่ย บอกก่อน ลำบากเหลือเกิน ปลาร้านิดหน่อยนี่ปลาร้าก็ทำเองต้มเองอุ๊ย ปลาร้าสูตรน้องบีนี่ไงใส่ไปเลย ตามจ้าโอ้โห ปลาร้ากระเด็นซะโอ้โห ชิมนะจ๊ะ อืม เผ็ด อร่อยมากเลยเพื่อน พอแล้วนะคะ จะเทใส่จาน เรียบร้อยนะคะเพื่อนตำถั่วกับแคบหมู นะตอนนี้ก็จะชิมฝีมือตัวเองนะเพื่อน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ชิมแคบหมูนะเพื่อน อือหือ อร่อยสิ ฟูดีไหมเพื่อนแคบหมูบินอะ กรอบด้วยอร่อยด้วยนะเพื่อนนะ อืม มีความสุขนะ ได้กิน นี่มีความสุขนะเพื่อนถ้าทำงานนี่จะจะทุกข์ <laughs> เวลากินจะมีความสุขตลอด สงสารฟันมากเลยเพื่อน กินเสร็จก็กินยาแก้ปวดนะเพื่อนนะมันจะปวดระบมฟัน มันจะระบมนะมันไม่ปวดแต่มันระมันระบมระบมยังไงไม่รู้ อืมอร่อยจังเลยอ่ะ แคบหมูมันกรอบมันไม่ค่อยแข็งเหมือนหมูสามชั้นเนาะ หมูสามชั้นนี่กัดไม่ไหวอ่ะ อืม อร่อยอร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อน ไปแล้วจ้า